สวัสดีครับ อยู่กับผม ZirFrong นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม SoulSsverOnline หรือว่า GhostOnline Serve Inter นะ วันนี้ผมจะมา รีวิวไหซาตานของฝ่ายธรรมะบ้าง เพราะว่า ผมรีวิวของฝ่ายอธรรมไปแล้ว ทีนี้ผมเปลี่ยนฝ่ายมาอยู่ธรรมะ ผมก็จะ รีวิวของธรรมะบ้างว่า มัน เป็นยังไงบ้าง ก็ เดี๋ยวจะใช้ skill ให้ดูก่อน แล้วก็จะไปใช้ตอนเก็บเวล ว่าแต่ละไหอ่ะมันดีแค่ไหน เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ไหฟรีก่อน ไหขาวเนี่ย เดี๋ยวนะ แปลงร่าง นี่ฮะ ผมจะรีวิว skill ทั้งหมดนะ แล้วก็จะบอกไอ้นี่ด้วย บอกว่าไหแต่ละอันเนี่ยมันมีสถานะอะไรติดมาบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มที่ พวก skill ของ พวกเริ่มต้นก่อน ไอ้ skill พวกเนี้ยที่เป็น skill เวล 10 30 50 70 เนี่ย อันนี้เริ่มต้นที่ 30 ก่อน เดี๋ยวนะ ให้เริ่มต้นที่เวล 10 ก่อน เนี่ยเรียงเลยนะ 10 30 50 70เนี่ยจะเป็นทำนองนี้ครับ แล้วก็ ต่อไป เป็น skill ของไอ้พวกนี้แหละครับ และที่มันพัฒนาขึ้นน่ะ มันจะพัฒนาขึ้นก็ต่อเมื่ออย่าง skill เวล 10 เนี่ย จะพัฒนาก็ต่อเมื่อคุณเวล เท่าไหร่นะ จะพัฒนาก็ต่อเมื่อคุณเวล 90 แล้วก็ skill เวล 50 จะพัฒนาก็ต่อเมื่อคุณเลเวล 130 แล้วก็ skill เวล 30 จะพัฒนาก็ต่อเมื่อคุณเวล 110 เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นที่ skill เวล 90 ก่อน 90 110 แล้วก็ 130 ส่วน skill เวล 70 อันเนี้ยมันจะ ไม่พัฒนาต่อแล้ว หรือในอนาคตอาจจะมีก็ได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่มี ก็ยังดีอยู่นะ skill เนี่ยก็ยังแรงอยู่ ก็จะเป็นทำนองนี้ เห็นไหม มันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้น ต่อไป <coughs> เป็นไห ผมขอไหเป็นที่ไหลมแล้วกัน นี่ครับ ไหลม ไม่ใช่ไหหลำนะ มาเริ่มเลย ก็จะเรียง skill ให้ตามเดิมครับ ตามเวล10เวล10 100เวล10 30 50 แล้วก็ 70 ผมไม่มั่นใจว่า skill แรกอ่ะมัน ได้ตอนเราเวล10หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่ก็ซาตานเวล10มั้ง อันนี้ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะ ไม่ว่ากัน นี่50อันนี้30อันนี้30ก็อันนี้70เริ่มเลย เดี๋ยว เฮ้ย ไหลมมันดีขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่ได้ลาก skill ลงมาผิดใช่ไหม เอาใหม่ เนี่ย skill ก็จะประมาณนี้ของเลเวล10 30 50 แล้วก็70 ต่อไปเป็น skill ที่พัฒนาแล้ว เนี่ย ก็ skill ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็สวยขึ้น ผ่านไป ต่อไปเป็นไหน้ำ ไหเนี่ยเป็นไหที่ โหดมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง <coughs> มาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมครับ จะเริ่มจากแรกก่อน จาก skill แรกๆก่อน แล้วค่อยพัฒนาไป <coughs> นี่ฮะ <coughs> นี่ฮะ skill เขาจะสวยมาก แล้วก็ดีด้วย ต่อไปก็พัฒนากันต่อ นี่ฮะ นี่ฮะ skill ของไหน้ำก็จะประมาณนี้ ต่อไปไหสุดท้าย ไหไม้และไหที่ผมใช้อยู่ ก็ เหมือนเดิมครับ จะเรียงตามเดิม นี่ฮะ นี่ฮะจะรัวๆหน่อย แล้วก็ skill ที่พัฒนาแล้วของไหไม้จะโหดมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ย ใช้ในการเก็บเวลได้ดีมากครับไหไม้ ต่อไปผมก็จะมาบอกว่าแต่ละไหเนี่ย มีคุณสมบัติยังไงบ้าง อย่าง ไหขาวเนี่ย เวลาไปตีมอนอะ มอนจะติดคุณสมบัติส่วนมากก็จะเป็นสับสน ก็มีอยู่แค่นี้ครับ อันเดียวติดสับสน แล้วก็ ต่อไปไหลม ไหลมส่วนมากก็จะติดปิวฮะ ต่อไป ไหน้ำก็จะติดแข็ง ติดแข็ง ติดหยุดอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วก็ไหไม้ ไหไม้ก็จะมี ติดปิว มันจะปิวออกไปแล้วก็ติดสกัดจุดอ่ะ เดี๋ยวผมไปใช้ให้ดูเลยแต่ละไหว่ามันจะ แจ่มแมวแค่ไหน เอาแบบนี้ดีไหมเนี่ย ไม่เอาแบบนี้มัน ตัวบินมันเยอะอะแล้วตัวบินมันตีล่าซาตานผมโคตรแรงเลย โดน3ทีตาย เปลี่ยน เอาแบบนี้แหละ จะเริ่มที่ไหขาวก่อนนะ ส่วน skill อ่ะ ผมจะเอาเป็น skill ที่พัฒนาแล้วเลยนะ เพราะว่า จะได้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง คนที่เล่นหน้าใหม่จะได้มีกำลังใจเวลด้วย ก็ดีอยู่นะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากเปลืองเงินซื้อไหอ่ะ ไหนี้ก็เป็นทางเลือกนี่เห็นไหมติดสับสนและไอมอนตัวเนี้ย เนี่ยติดสับสน ต่อไปไหลม ไหลมก็ดีอยู่นะ ส่วนตัวผมว่าไหลมมันดีกว่าไหขาวนิดนึงอะ ตรงที่ว่า skill มันเร็วเร็วขึ้น เนี่ยฮะ แต่ก็ไม่แรงต่างอะไรกันมากมายเท่าไหร่ เนี่ยฮะ skill มันเร็วขึ้น เนี่ยไหลมก็ติดสับสนเหมือนกัน ผมเพิ่งรู้นะว่ามันติดสับสนเหมือนกันด้วยเนี่ย สงสัยผมจำผิดว่ามันติดปิวด้วย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ต่อไปไหน้ำ ไหน้ำนี่ติดแข็ง นี่ฮะดูนี่ ไหน้ำนี่ดีมากนะ ถ้าแบบ เป็นไหทางเลือกเหมือนกัน แต่ว่า skill ผมว่ามันช้าช้านะ เอ้ยตีตาบอด เห็นไหม ติดแข็ง เอ้า แมนจูแพ้ธาตุน้ำเหรอเนี่ย ต่อไปฮะ ไหที่โหดที่สุดในเกม ไหไม้ ไหไม้ผมจะจัด skill แบบนี้นะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ไหไม้ให้ดู นี่ รัวแล้วก็โดนมอนหลายตัวมาก มันถึงเป็นไหที่ดีสำหรับการเก็บเวลซาตานมาก เนี่ยครับ ติดสกัดจุดอะเมื่อกี้เห็นไหมมอนข้างบน เนี่ย เอ้ยมันอันนั้นมันติดธาตุนี่หว่า เนี่ยครับติดสกัดจุด ตัวเนี้ย นี่เห็นไหมไอ้ตรงวิกเวิร์มเนี่ยก็ติดสกัดจุดเหมือนกันเมื่อกี้ ก็ รีวิวเท่านี้
ก็ขอบคุณที่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับมือใหม่หรือผู้ชมใหม่ที่ดูช่องผมแล้วยังไม่ได้ซับก็ Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย